ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ใส่แว่นธรรมดาทั่วไปแว่นของเธอมีเทคโนโลยีพิเศษที่สามารถสแกนวัตถุให้ออกมาเป็นรูปแบบ3มิติได้ เธอใช้มันสแกนสร้อยคอเพชรชิ้นหนึ่งแล้ว ส่งข้อมูลไปหาเพื่อนร่วมทีมของเธอ ทันทีที่ทีมได้รับภาพพวกเขาก็ใช้เครื่องพิมพ์3มิติสร้างสร้อยปลอมขึ้นมาจากโลหะราคาถูกที่ดูแวววาวคล้ายเพชร แท้จริงแล้วเป้าหมายของพวกเขาคือเพชรมูลค่าระดับพันล้านบาทที่ฝังอยู่ในสร้อยคอ เย็นวันนั้นนักแสดงสาวชื่อดังแอนได้มาร่วมงานปาร์ตี้ใหญ่โดยสวมสร้อยคอต้นฉบับของจริง ขณะเดียวกันพวกเขาก็เริ่มภารกิจ สมาชิกในทีมคนหนึ่ง ซึ่งปลอมตัวเป็นเชฟได้แอบใส่ของบางอย่างลงไปในอาหาร จากนั้นก็ส่งต่อจานให้พนักงานเสิร์ฟคนอื่นนำไปเสิร์ฟให้แอน แอนกินอย่างอร็ดอร่อย แต่หลังจากกินไปได้ไม่นานเธอก็รู้สึกผิดปกติคลื่นไส้จุกอกคล้ายจะอาเจียนเธอจึงรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำทันที ในขณะเดียวกันเพื่อนร่วมทีมอีกคน ซึ่งปลอมตัวเป็นพนักงานโรงแรมก็รีบล็อกห้องน้ำทุกห้องจากด้านในเหลือไว้เพียงห้องสุดท้าย ส่วนหน้าห้องน้ำมีผู้หญิงชื่อลูซี่ยืนรออยู่แล้ว เธอห้ามไม่ให้การ์ดรักษาความปลอดภัยเข้าไปในห้องน้ำ โดยบอกว่านี่คือห้องน้ำผู้หญิงคุณเข้าไปไม่ได้ ทำให้การ์ดต้องยืนรอด้านนอกส่วนแอนก็อยู่ในสภาพอาเจียนอย่างหนัก ในเวลาเดียวกันผู้หญิงที่รออยู่ในห้องน้ำก็เข้ามาและแสร้งทำเป็นห่วงใยแอนก่อนที่จะช่วยลูบหลังให้แอน แต่ในระหว่างนั้นเธอแอบถอดสร้อยคอของแอนออกราวกับเป็นมืออาชีพที่ฝึกมานาน เมื่อสร้อยอยู่ในมือเธอก็ส่งสัญญาณให้ทีมทันที ในขณะเดียวกันเพื่อนร่วมทีมอีกคนก็ให้พนักงานเก็บจานบนโต๊ะกลับไปที่ครัว ส่วนอีกคนที่รออยู่หน้าห้องน้ำเธอก็แกล้งเดินชนพนักงานเสิร์ฟทำให้เขาเดินหลบกล้องวงจรปิด ในเวลาเดียวกันเพื่อนร่วมทีมอีกคนก็ออกมาจากห้องน้ำและแอบวางสร้อยที่ได้จากแอนลงไปในจาน จากนั้นพนักงานเสิร์ฟก็นำจานกลับเข้าครัวตามปกติ ที่ห้องครัวเพื่อนร่วมทีมอีกคนทำหน้าที่รับจานต่อเธอรีบล้างสร้อยด้วยน้ำและเมื่อไม่มีใครสนใจเธอ เธอก็รีบนำสร้อยใส่ไว้ในกระเป๋าจากนั้นก็เดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วปิดประตู จากนั้นเธอก็ค่อยๆแยกสร้อยออกจากกันเป็นชิ้นเล็กๆ เมื่อแอนออกมาจากห้องน้ำกาดก็เห็นว่าสร้อยคอของเธอหายไป พวกเขารีบเข้าไปหาภายในห้องน้ำแต่ก็ไม่พบสร้อยนั้นเลยสร้อยคอมูลค่าระดับพันล้านได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยโดยสมบูรณ์ ตอนนี้ข่าวการโจรกรรมสร้อยคอของนักแสดงชื่อดังมูลค่าหลายพันล้านแพร่สะพัดไปทั่วงานทำให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยต้องตรวจค้นทุกคนอย่างเข้มงวด ส่วนทีมโจรก็เล่นตามแผนที่เตรียมไว้โดยให้หนึ่งในทีมแกล้งหยิบสร้อยปลอมออกมาจากอ่างแล้วตะโกนว่านี่ไงสร้อยคอ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรีบตรวจสอบอย่างละเอียดแต่หลังจากตรวจสอบกลับไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ และยกเลิกการตรวจค้นผู้คนจึงเริ่มทยอยออกจากงานเลี้ยง จากนั้นสมาชิกในทีมที่เหลือก็รีบไปยังห้องเพื่อแบ่งเพชรจริงออกเป็นชิ้นๆแล้วใส่ไว้ในเครื่องประดับต่างๆ พวกเขาทยอยออกจากงานทีละคนอย่างแนบเนียนกลมกลืนกับบรรยากาศบางคนซ่อนเพชรไว้ในสร้อยข้อมือ บางคนแปลงเป็นต่างหูที่แวววาวราวกับไม่มีอะไรผิดปกติ และบางคนทำเป็นสร้อยคอใหม่ก่อนจะออกจากงานไปอย่างไร้ร่องรอย และเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าให้ใครลูบหลังคุณตอนเมาเด็ดขาด